สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการ วันนี้กลุ่มดิฉันจะมานำเสนอ การประกวดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์และงานสร้างสรรค์ ระดับสถานศึกษา ประเภทที่ หก ด้านการพัฒนาซอฟต์แวร์และสมองกลฝังตัวค่ะ ในหัวข้อเรื่อง สื่อการสอน องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อนำสิ่งเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สอง เพื่อช่วยการลดภาวะโลกร้อน และเป็นการช่วยให้ธรรมชาติไม่ถูกทำลาย สาม เพื่อลดปริมาณขยะและของเหลือใช้สังคม โรงเรียน และชุมชน สี่ เพื่อปลูกฝังให้เห็นคุณค่าและความสำคัญของวัสดุเหลือใช้ให้มากขึ้น ห้า เพื่อให้นักเรียนและนักศึกษา ได้มีความรู้ของคอมพิวเตอร์ วิธีการออกแบบ การสร้างและการทำงานนะคะ หนึ่ง หาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่สามารถหาได้ตามร้านที่ไม่ได้ใช้แล้ว สอง ออกแบบวาดโครงร่างชิ้นงาน ลงในแผ่นกระดาษ ไม้อัดที่วัดขนาดไว้แล้ว สาม รองแผ่นผ้ากำมะหยี่ เพื่อใช้เป็นพื้นหลัง เพื่อให้สิ่งประดิษฐ์ดูเด่น สี่ นำอุปกรณ์แต่ละชิ้นติดพร้อมยึดกับแผ่นไม้อัดให้แน่น ห้า ต่อสายไฟเข้ากับหลอดไฟที่ติดตั้งบนบอร์ด ต่อเข้ากับรีเลย์ตามหมายเลขที่กำหนดไว้ จากนั้นนะคะนำบอร์ดประกอบเข้าไปในตู้ที่ได้จัดทำไว้ หก ทำการบันทึกเสียงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แต่ละชิ้น ลงในกล่องอัดเสียง พร้อมเซตสวิตช์เสียงให้ตรงกับอุปกรณ์ค่ะ เจ็ด ทดสอบอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แต่ละชนิดว่าตรงกับเสียงที่อัดหรือไม่ ถ้าตรงสื่อการสอนที่ได้จัดทำมา ก็สามารถใช้เป็นสื่อการสอนได้ แต่ถ้าไม่ตรงก็สามารถทำการแก้ไขใหม่ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมาดูวิธีการทดสอบการใช้สื่อการสอนกันนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการทดสอบการใช้สื่อการสอนกันเลยนะคะ เริ่มแรก เราจะต้องกดเปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อนนะคะ พอกดเปิด เครื่องก็จะทำงานตามนี้เลยนะคะ เราก็มาดูหมายเลขหนึ่งกันเลยค่ะ ถ้าเราอยากรู้ว่าอุปกรณ์ไหนชื่ออะไรทำงานยังไง เราก็มาเริ่มกดดูที่หมายเลขหนึ่งได้เลยนะคะ
หนึ่ง Power Supply Power Supply เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญอย่างมากต่ออุปกรณ์เกือบทุกตัวในระบบคอมพิวเตอร์
ค่ะ ต่อไปเราก็มาดูประโยชน์ที่ได้รับกันเลยนะคะ ผลที่ได้รับนะคะ หนึ่ง ใช้เป็นสื่อการสอนให้กับครูในราย วิชาคอมพิวเตอร์และสารสนเทศได้ สอง เป็นการนำอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้แล้ว สามารถนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ค่ะ แนวทางการพัฒนา ในการสร้างสิ่งประดิษฐ์แบบจำลองสื่อการสอนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ในอนาคตอาจจะเพิ่มเนื้อหาและอุปกรณ์ที่หลากหลายมากกว่านี้ เพื่อเป็นการดึงดูดให้ผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาค้นคว้าได้จากสื่อนี้ ขอบคุณที่รับชมการบรรยายค่ะ สวัสดีค่ะ